สวัสดีครับสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องวันนี้ก็บ่าวไก่เดินทางแล้วกินข้าวห่างทาง
มากิน กินข้าวปลากินข้าวปลา
กินข้าวปลา
กินข้าวปลามาเด้อแซ่บๆน้ำบ่ไก่เด้อ
ไก่ย่างไปซื้อมาบ้างค่ะพี่น้อง
ไก่ย่างอยู่ที่เขาสวนกวางเนาะ
เขาสวนกวาง อย่า
ซื้อซอยน้องเพิ่น ซอยซอยน้องเพิ่นมาบางยาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เราไปแต่ฮักไปแท็กเลยพี่น้อง
น้องเป็นตาฮักตาฮักเลยพี่น้องเอ้ยมามามา
เอา ไปจัดไปเจ้า
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ลุยก่อนบ่าวไก่ ลุยก่อนข้าวเหนียวจัดไป
อ๋อ
โอ้โหจะแซ่บแบบพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งข้าวเหนียวสิบบาทเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ปลาตุมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ กินอยู่อยู่ป่าอยู่ดงมื้อนี้
อยู่ป่าอยู่ดงพี่น้องวันนี้ข้างทางกับบ่าวไก่
มามามาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องมามา
ลุย
บ่ต้องเว้าอะไรห่างบ่บ่ซิมลูกบ่
สิบวะ
เพิ่นว่า อิหยังก็ แซ่บได้เพิ่นว่าปลายังร้อนๆอู้
จะเป่าเลย
ร้อนๆเพิ่นว่าจะกินร้อนๆบ่ไก่บ่อยากกินร้อนๆได้บ่ไก่อยากกินอุ่นๆ
บาบูอยากกินเย็นๆ
อืม แซ่บๆ อืม
แซ่บก็กิน
เป็นทางผ่านเนาะทางผ่านมาจากนี้
มาขอนแก่นไปอุดร
แล้วอุดร
บนอำเภอเขาสวนกวาง
เขาเป็นกวางบางด้านเพิ่นสิติดกับอ่าอิหยังก็
ดอกเห็ดบ่
ดอกไม้ดอกดอกอย่างนี้แหละสักอย่างสักอย่างเออดอกเห็ดฟาร์ม
ดอกเห็ดฟาร์ม
สังเกตง่ายๆได้พี่น้องเอ้ย ไปอ่าผ่านมาคือเรื่องไปอุดหนุนร้านไปเด้อพี่น้องเด้อบอกเลย แซ่บรสเด็ดเพิ่นมี สูตรลับสูตรพิเศษเพิ่น
บอกไป
บ่ไกลสอบถามมาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบอกบ่ได้ มื้อนี้มากินอยู่ป่าพี่น้องมากินอยู่ป่าอยู่ เนี่ยก็อยู่ข้างๆ ข้างบนน่ะจะเป็นถนนหมายเลขสอง หรือว่าถนนมิตรภาพ
น้องมีสภาพ <laughs>
มาเด้อเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ไกลนะไม่ไกลนะ
มา นี่มีแจวอยู่เด้อบ่บ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ ปลาตัว
วันคือหลายแต่เปล่ากินเนี่ย
อืมวันนั้นไม่มี
อืมไม่มี
ไม่มี
ปากข้าคอ
อืม น้ำจิ้มบ่
ห้าแล้วมันจะ ยังไงเนี่ย
นี่พี่น้องนะ อืม ไปบ่บ่
สาวตัว
เอาก่อนด้านนี้เนาะ
อืม
โอ้
สูตรไหนอยู่เนี่ย
ตัวใหญ่นะบ่พี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่นึงตัวละร้อย แต่ว่าถือว่าบ่แพงเนาะถือว่าบ่แพงตัวละร้อยนี่
สูตรน่ากินน่าแซ่บ
แม่น
อิ่มท้อง
กินท้องมันเลยแซ่บๆ อืม
อืมไม่ยังมือเนี่ย
อืมคือแซ่บ
แซ่บ
อืมแม่น อืม
<laughs> บอกไก่เลย ต้องมีขึ้นหลายเนี่ย
พี่น้องเอ้ยแต่ไกลไปไกลมาอย่าลืมไปอุดหนุนร้านเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ บอกว่า แซ่บพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่บ่เชื่อบ่ไกลก็แซ่บต้องลอง
ลองเบิ้งแล้วจะกี่ตัว
ต้องลองเบิ่งด้วยว่ากี่ตัวเอง ไก่กับเนื้อไก่ นุ่มๆออกหวานๆหน่อยๆ อืม อืมอืมเขาเขาอืม
เอามา
อืมต้องเขามาบวกกัน
มามาด้วย เอานั่ง
อืมอืม
เราก็เป็นคนดีเลยวะ
บ่บ่เบิดถือมือเดียวไงมันเลยสิบ่สะดวก
จับสองมือได้
อยากกินตีนวะ
ไม่ มาสั่นมามาสองคนจะบอกกันสั้น
ตีนนี่มีไผกินบ่ตีนนี่คอยว่าเจ้าจะกินบ่ตีนนี่
จะกินรอด
เออข่อยบ่ได้ว่าบ่ได้เว้ากวนเด้
จะกินรอด
ตีนไก่นี่จะกินบ่
จะกินรอด
<laughs> อืม อืมชอบชอบ
แซ่บบ่
ชอบ
ว่าไก่ย่างเขาไม่กวง
อืม
มันแซ่บมั้งไง
เป็นผลิตผลิตภัณฑ์อ่านั่นก็ขึ้นชื่อเนาะ หรือว่าสินค้าโอท็อป
เป็นยังก็มาพาเขากินอยู่ห่างเขา
อ้ายผู้สาว
ว้ายกันบ่
แม่ บ่ไก่อยากมากินอยู่ในป่า ไก่เดี๋ยวคือว่าเขาไปหาไก่มาไหมหาไก่มาเขามาย่างกินอยู่ในป่า เดี๋ยวเปลี่ยนรสชาตินะ เปลี่ยนสถานที่ บ่
ซึมซับกับป่าบรรยากาศข้างทางพี่น้องเลย
แม่ เป็นครับอ่าอยู่ในในปุ่มในป่าไปหรอกเลยบ่แม่นเรื่องวัดแล้วเป็นมีหลายๆไปหรอกเลย กรอบนอกนุ่มใน อืม
เอาฟังนี่
อืม
ไม่โตะชนตัวไหม
อืม
อืม โอ้ ครับอยู่
นี่กินข้าวเที่ยงดู บนพื้นที่ จังหวัดขอนแก่น นี่อยู่จังหวัดขอนแก่นอยู่ไหมเนาะ
วิวหลักล้าน
สาธุ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ภาพบรรยากาศ กับข้าวหลักสิบจะได้วิว
อ่า
หลักล้าน
อืมสาธุสมพรปากไอ้พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ น้ำจิ้มราดลงไปเด้อพี่น้อง เพิ่นจะมีน้ำจิ้มให้ถุงหนึ่งไก่เพิ่นสิห่อถุงยางห่อกระดาษให้อย่างดีเด้อ
มีความลำบากอะ
อืม
เอ้ยอย่ามากันเอ๊ะ เอาประเมินเพื่อข่อยไปก่อน
มา อิ่มแล้วบ่เจ้า
ยิ้มแล้วพี่น้องเอ้ยเบาไปแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม บ่ไก่ยังบ่ทันได้อิ่มนี่
แสบนัวแห้งหลายพี่น้องไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับไปก่อน มาการเข้าไปเด้อจากกินผู้เดียวเด้อจ้ะเด้อ
ได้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 
ประเมินเพื่อเจ้าเจ้าว่าอยากกินตีนเขาใครอยากกินตีนผู้เดียว
โอเค
เข้าไปเด้อไปแล้ว
บ่ บ่อยากซื้อ
นี่นะ ไปแล้ว
มาก่อนบ่อยากซื้อ
ไปแล้ว
เพิ่นอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่ไกลลุยต่อพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บไปดิพี่น้องเอ้ย กินเนี่ยอยู่ในช่วงอ่าอยู่ในปูในปลาพี่น้องเอ้ย อืม ไก่เหลืองๆพี่น้องเอ้ย
ไปได้ได้เพื่อนกินดีหมดเลยเนี่ย
ยังยังยัง
อ่า
อืม
ข้าวเหนียวห่อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้
กินแล้วบอกว่า
กินเป็นแต่ยากแต่บ่ไก่เนี่ย
กินทุกอย่างเลยเนาะ
เอ้า
ใช่ปะ
บ่อยากสิกินที่เจ้าก็สร้างว่า
อืม
โอ้
ไก่ผมมันแซ่บ
ฮะ
ไก่ผมมันแซ่บ
ปิ้งเจ้าให้แกกินบ่
แม่นมื้อนี้ไก่กินไก่เด้อมื้อนี้เด้อ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนเขาจะว่าคนกินคน มนุษย์คนกินคนนี่ไก่กินไก่
มีบ่พี่น้องเอ้ยแกกินไก่
แม่นไก่กินไก่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อ
เฝ้ากินเฝ้าไปไปสิสิเบิดเวลาแล้วบัดนี้เจ้า
อืม ไปไปไป จำนี้ได้ไหมน้องพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ขอลาพี่ขอน้องด้านน้องไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ บ๊ายบายพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับไปไป
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปไปไป
ไปเร็ว